กัดแล้วกัด กัดเร็วกัดเร็ว กัดแล้วคุณ กัดแล้ว ย้ำอีกทีโอ้ ย สวัสดีครับทุกคน สวัสดีตอนบ่ายนะครับผมวันนี้ก็มีโอกาสนะครับผมได้มาลองอ่างใหม่บ้างนะครับผมที่นี่ก็คืออ่าง เก็บน้ำห้วยเสนงนะครับผมที่จังหวัดสุรินทร์นะอ่างนี้ก็เป็นอ่างระดับจังหวัดของจังหวัดสุรินทร์นั่นเองนะครับผม ก็ หลังจากคลิปที่แล้วนะครับไปลุยที่อ่างลำพอกมานะครับผมของจังหวัดสุรินทร์เช่นเดียวกันนะก็ถือว่ามันเลยทีเดียวครับผมวันนี้ก็เลยลองเปลี่ยนบรรยากาศดูบ้างนะครับผมเปลี่ยนอ่างดูบ้างว่าอ่างนี้จะเป็นยังไงเมื่อเทียบกับอ่างลำพอกนะครับผมอ่างนี้คืออ่างห้วยเสนงนะ ที่อำเภอเมืองสุรินทร์เลยเป็นอ่างระดับจังหวัดเลยนะครับผมอ่างนี้ก็ตอนนี้ก็กำลังเตรียมตัวอยู่ครับผมหาวนหาที่ลงเรืออยู่ฮะแล้วก็ เมื่อกี้ก็ขับไปถามนานาที่ ตกปลาอยู่ที่นี่ด้วยนะครับผมว่าสถานการณ์ปลาชะโดที่นี่เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะก็บอกว่าพอมีตัวพอมีครอกอยู่นะครับผมแต่ก็อาจจะต้องหาหน่อยเพราะว่าเรือลงนี่เต็มเลยครับขับผ่านเมื่อกี้นี่โอ้โหนาๆนักตกปลานี่เอาเรือลงกันไปลุยกันเต็มเลยครับผมวันนี้เราก็จะเป็นหนึ่งในนั้นด้วยนะในการเอาเรือลงไปลุยนะที่อ่างห้วยเสนงแห่งนี้นะครับผมก็ยังไงเดี๋ยวไปดูนะครับผม ตอนลงเรือไปแล้วจะมีครอกมีตัวปลาจิบปลาป่าอะไรให้เราได้รับชมหรือเปล่านะครับผมถ้าไม่ได้รับชมถ้าไม่มี คลิปนี้ลงก็แสดงว่าไม่ได้นั่นเองนะครับผมโอเค ไปกันเลย โอเคครับทุกคนตอนนี้นะฮะเอาเรือลงเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวจะต่อมอเตอร์ไกด์กับแบตก่อน แล้วค่อยผลักเรือลงไปในน้ำต่อนะฮะ โอเค ไหนดูสิ หนักชิบหาย หนักมอเตอร์ไกด์นี่แหละ กับแบตเนี่ย สองอย่างนี้ก็20 โลได้แล้วเนี่ย ยังไม่รวมน้ำหนักเรืออีก โอเคใจเย็นเรือ รอฉันด้วย
2,000 years later.
ทุกคนครับดู มอเตอร์ไกด์นะฮะ เบอร์5นะเบอร์สุดอะแต่เรือ <laughs> แทบไม่ไปครับทุกคนเพราะว่า สาหร่ายแน่นมาก แน่นแบบแน่นเลยอะ เรือแทบไม่ขยับเลยฮะแบบไปอยู่แต่มันไปช้ามากนะฮะมันติดสาหร่ายนะ ไม่สามารถเอามอเตอร์ลงไปลึกได้นะ ไปดูฝั่งโน้นก่อน ฝั่งโน้นสาหร่ายน่าจะน้อยฮะ โอ้โหเจอครอกแล้ว แล้วก็ไปไหนแล้วก็ไม่รู้ อย่างเซ็งเลยทุกคนยังอยู่ เอาไหม ยังครับยัง ยังมีอาการครับ โอเคครับทุกคน ลองมาเป็น spinnerbait ดูบ้างนะฮะ มันเข้าไปในป่าแล้วทุกคนทีนี้ก็จะมองยากแล้ว นี่ครับ
2,000 years later.
หายไปแล้วครับทุกคนครอกเมื่อกี้ เดี๋ยวเราไปหาครอกใหม่กันดีกว่ามัน ไปทางฝั่งคลื่นสูงแล้วนะฮะทำให้มันยากนะฮะในการมอง เจออีกครอกแล้วครับทุกคนเป็นครอกที่2ของวันนี้นะครับผม ครอกนี้อาการจะเป็นยังไงนะฮะ
2,000 years later.
ไม่ใช่ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ โอ้นึกว่าใช่ มันจะตื่นเต้นเลย ยังไม่ใช่นะเมื่อกี้ นึกว่ามันตบหรือมันตบวะ กัดครับกัด กัดเร็วกัดเร็ว กัดแล้วคุณ กัดแล้วก็ ย้ำอีกที ย้ำอีกที โอ้โห โอ้ เฮ้ย ปลาปลากัด เอ้า ตกปลาครอก ติดปลาปลากัดทุกคน อันนี้ไม่ใช่ครอก เดี๋ยว ตามต่อ ครอกถึงไหนแล้ววะ เฮ้ย โอเคครับทุกคนนี่ครับทุกคนแต้มแรกของวันนี้นะฮะชะโดห้วยเสนงนะครับใช้ประมาณ <laughs> โลครึ่งได้ครับตัวนี้ โลนิดๆฮะ โอ้โห ตีปลาครอกครับผมเมื่อกี้ ไล่ตีอยู่นานเลยนะฮะครอกเมื่อกี้เนี่ยปรากฏว่า นึกว่าปลาครอกกัดนะตอนแรกที่ไหนได้ปลาป่ากัดครับผมโอ้โหแล้วทะลุกระโหลกเลย spinnerbait นะฮะใช้ spinnerbait หย่อนเข้าไปในครอกแต่ปรากฏว่าตัวนี้มากัดนะแม่ครอกก็ไซส์ใช้ได้เลยนะฮะไซส์ใหญ่เลยแต่ไม่กัดนะครับผมทำให้ได้ตัวนี้มาแทนนะฮะโอเคเริ่มนับแต้มแรกครับผมทุกคนเดี๋ยวไปตามหา ปลาครอกกันต่อดีกว่าลมยังไม่เบานะฮะยังไม่สามารถหาปลาจิบได้นะครับผมโอเคก็ไปลุยกันต่อ เงียบกริบเลยทุกคน ระหว่างทางกลับก็ไม่เจออะไรที่เป็นเป้าหมายให้เราได้เลยนะครับ โอ้โหตอนนี้ก็ 6:01 น.นะฮะคิดว่าน่าจะตรงไปที่ทางขึ้นเรือทางเอาเรือขึ้นนะ <laughs> น่าจะตรงไปที่นั่นเลยนะครับผม ระหว่างทางที่ยืนมองตลอดทางมานี่ก็ ไม่เจอครอกเลยนะครับ ไม่เจอครอกไม่เจอปลาจิบเลยนะฮะ เพราะว่าด้วยคลื่นลมที่แรงด้วยนะฮะ ทำให้มองยากนะฮะจริงๆอาจจะมีก็ได้จิบนะฮะแต่ มองไม่เห็นนั่นเอง ส่วนครอกนี้ยิ่งมองไม่เห็นไปใหญ่ฮะ <laughs> คลื่นนี่มันเป็นริ้วๆ ระยิบระยับ ดูเหมือนครอกไปหมดทุกที่เลยฮะ ทำให้เราก็ไม่สามารถ มองได้อย่างชัดเจนนะฮะแต่ระหว่างทางที่กลับนี่ก็มองไปด้วยนะแล้วก็ขับเรือกลับไปด้วยนะตอนนี้ก็ยังไม่เจออะไรโอเคครับผมประมาณนี้ก่อนโอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เอาเรือขึ้นรถเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเยอะนะครอกแต่ว่า เคี้ยวมากครับผมไม่กัดเลยครอกอะ ได้ปลาป่ามาตัวหนึ่งครับผมนี่ก็ น่าจะจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมสำหรับห้วยเสนงจังหวัดสุรินทร์ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ เก็บของต่อ